บรรยากาศสถานี เสียขึ้นรถไฟ ผู้จัดการ Say hi.
Hello.
เอาสมบัติ
Coffee.
สวัสดีค่ะ หลังจากห่างหายไปนานบ่ได้ลงคลิปเลยเนาะ มื้อนี้เฮา สิกลับไทยกัน ตอนนี้เฮามาสนามบินสคิโพ เฮากลับมาถึงสนามบินกันแล้วเนาะ ไป เช็คอินอีหยังเรียบร้อยแล้ว เอกสารมันหลายอย่างมันยุ่งยากก็ไปเช็คอินเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะตอนนี้ กำลังย่างไปขึ้นเครื่อง Say hi. <laughs> Where we go?
We first go to Dubai, and there we stay 2-3 hours, <coughs> and then go to Bangkok.
โอเค เขาสิขึ้นเครื่องไปลงดูไบกัน แล้วก็ไปต่อเครื่องจากดูไบไปไทย รอประมาณ ขึ้นเครื่องบ่าย 2:30 บรรยากาศข้างในเนาะจ้ะ บรรยากาศด้านใน
First wait here or not?
จ้ะ คนหลายอยู่เด้พี่น้อง คนหลายๆนี่บรรยากาศภายใน รอเครื่อง รอขึ้นเครื่องไปดูไบ ระหว่างที่เฮารอเครื่องกันเนาะ ตื่นเต้นเด้พี่น้องบ่ได้กลับไทยโดนแล้ว2 ปีเราบ่ได้กลับไทยตั้งแต่โควิดมา ฮัลโหล ฮันนี่
Yeah.
ฮัลโหล
Hello.
Where we go?
Alles goed?
<laughs> Where we go?
To Dubai, Dubai first, and then to Bangkok.
You exciting to go?
It's okay.
First time. How long?
3 years ago, huh?
3 year. 3 ปีแล้วเด้พี่น้อง3 ปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้กลับ
Long time ago. And you 2 years.
ปีเตอร์3 ปี แต่ว่าพี่นี่2 ปี ที่บ่ได้กลับไทยตั้งแต่โควิดมา รอขึ้นเครื่อง ตื่นเต้นเนาะที่ได้กลับไทย
Oké, toppie man. Ja.
في رحلة طيران الإمارات.
Toppie.
يرجى وضع الأمتعة بإحكام في الخزائن
Ja, stuur me die nummer van die
في حال كنت في مقصورة الدرجة الأولى، يرجى استخدام بطاقة التخزين.
Dan ga ik je straks
อันนี้เขาเช็คPCR เช็คพาสปอร์ต เช็คที่ว่าเขาตรวจโคโรนาก่อนสิขึ้นเครื่องบินไปไทย ระหว่าง รอเขาเช็คอะ มันมีเก้าอี้แบบนอนเนาะดีอยู่มีเก้าอี้แบบนอนให้นอนรอ ผู้จัดการก็นอนอยู่พุ่น เขาก็ รอเช็คกัน คนไทยหลายตรงดูไบนี่ ดูไบไปไทยนี่คนไทยหลาย แต่ว่าจากเนเธอร์แลนด์มาดูไบบ่มีคนไทย แล้วเขาก็สิเช็คกัน ตรวจ PCR test เช็คพาสปอร์ต เช็คเอกสาร แล้วเขาก็สิบินต่อ ถึงบ้านเขาแล้วพี่น้อง 6 โอ้เที่ยงคืนถึงเมืองไทย ไปรับกระเป๋าแล้วก็ไปกักตัว กักตัว1 วันแล้วก็กลับบ้าน ถ้าไม่มีอะไร ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บใบ Thailand Pass กักด่านตรงทางเข้าเลยเนาะจ้ะ
Then 1 week.
Saan doon ka sa DC? เขารอรับกระเป๋าช่องที่23เนาะ อ๋อแอมิเรต วุ่นวายนำเอกสารมันก็เลยนาน รับกระเป๋าแล้วเขาก็สิไปกักตัวที่โรงแรมกัน เพราะว่ารถตู้เขาสิมารอรับข้างนอก รถตู้มารอรับข้างนอก รับกระเป๋าแล้วเขาก็ไปกักตัวกันต่อ กักตัวคืนนึงถ้าไม่มีอะไรเราก็กลับบ้านได้ ไอกระเป๋าครบแล้ว จะให้ โอ้ยเพิ่งเห็นด้านนี้เขามาเฮ็ดใหม่บ่หรือเขาเฮ็ดตั้งนานแล้วพี่บ่เคยเห็นจักเทื่อ งามดีเนาะข้างนอก โอเค we have everything.
Yeah, I opened. I want to look inside. Okay or not?
ได้กระเป๋าครบแล้ว
So many drinks.
แต่ ผู้จัดการสิเช็คเบิ่งว่ามันครบบ่ มันแตกบ่ เบิ่งด้านนอก ด้านนอกนี่พี่บ่เคยมาเห็นทางนี้จักเทื่อ งามดี เอาเปิดเบิ่ง แล้วก็ไปขึ้นรถ สิมีรถโรงแรมมารอรับเนาะ ประตู9เขาบอกว่าประตู9ที่เราจะออกไปขึ้นเครื่อง ตอนเขาเข้ามาเขากะ ลงจากเครื่องแล้วเขากะมาตรวจ Thailand Pass Passport Quarantine Paper แล้วก็ไอ้ PCR test เนาะตอนโควิดแหมสี่อย่างที่เขาตรวจอยู่นั่น โอเค ครบทุกอย่างเข้าไปกัน เขามาถึงห้องแล้ว NY Resort and Spa ห้องก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้ห้องใหญ่ ห้องใหญ่เตียงคู่ ห้องน้ำ หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องนั่งเล่น ส่วนหม่องนี้ก็สิเป็นอีกห้องนอนหนึ่ง อันนี้นอนคนเดียว อันนี้ห้องเล็ก ก็สิมีห้องน้ำ นอน3คนได้ ประมาณนี้แหละค่ะ การเดินทางก็ยุ่งยากอยู่ เพราะว่ามัน ยากเรื่องเอกสาร สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงไทยเรียบร้อยแล้วเนาะ เข้าพักโรงแรมแล้วเรียบร้อย NY Resort and Spa แถวสมุทรปราการบ่ไกลจากสนามบินเนาะ เราเรียกที่ว่ามันบ่ไกลจากสนามบินมันสิสะดวกสบาย เขาก็มีรถรับส่ง จากไอ้สนามบินเลย รถตู้เขาไปรับเรามาแล้วก็ก่อนเข้าโรงแรมก็มาตรวจ PCR test อีกเที่ยนึง มาถึงโรงแรมเขาก็มาเช็คพาสปอร์ตเช็คหยังแล้วก็เข้ามา ในห้องเนาะค่ะ ห้องก็ที่ว่าถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้ล่ะก็สิเป็นประมาณนั้น ห้องก็ใหญ่ดีอยู่ เพราะว่าเราก็แค่นอนซื่อๆเนาะ ถ้าว่าผลการตรวจ โควิดออกมาบ่เป็นอีหยังเราก็สามารถกลับบ้านได้มื้ออื่นเช้าก็สิให้ญาติมารับ การที่ว่ามันเดินทางช่วงนี้มันก็สิลำบากแน่เพราะว่ามันยากนำเอกสาร แต่ว่าคันรอให้มันสะดวกก็สิประมาณช่วงกรกฎาที่เขาบอกว่ากรกฎาเขาสิเปิดไทยเสรีเนาะที่เป็นข่าวออกมานะว่าสิเปิดไทยเสรีก็ต้องรอช่วงนั้นถ้าผู้ใดบ่อยากยุ่งยากนำเอกสารเนาะเบิ่งหน้าพี่ขึ้นเครื่องมาแต่มื้อคืน มันก็เลยหน้าดำหน้าแหล่เนาะค่ะ อันนี้ก็สิมาอัปเดตคร่าวๆให้ประมาณนี้เนาะค่ะมาไทยช่วงโควิดหลังจากที่บ่ได้มา2ปี เพราะว่าโควิดก็บ่ได้มามันยากนำเอกสารก็เลยบ่มาเนาะ อันตอนเขาเข้าไทยครั้งแรกเขาก็สิตรวจ พาสปอร์ต Thailand Pass Quarantine Paper แล้วก็ไอ้ โควิด test เนาะเขาก็ตรวจ4อย่างนี่ก่อนเขาสิผ่านไปรับกระเป๋า หลังจากนั้นเขาก็ไปรับกระเป๋าแล้วก็ มาขึ้นรถตู้ที่โรงแรมจัดให้เนาะแล้วก็ไปโรงแรมไผโรงแรมมันนะผู้ใดพักอยู่โรงแรมไหนก็ไปตามนั้นเนาะค่ะ ก็สิมาอัปเดตให้ พี่น้องที่ว่ากำลังสิเดินทางมาไทยเนาะ ถ้าคิดว่าเอกสารมันหลาย ยุ่งยากช่วงนี้รอช่วงกรกฎาก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าถ้าสิมาช่วงนี้ก็ให้เตรียมตัวว่าเฮาสิเตรียมเอกสารอีหยังแหน่ประมาณนี้เนาะค่ะมันก็สิมีบ่หลายดอกแต่มันสิตรวจหลายเที่ยนะแย่จมูกจังซี่นะตรวจโควิดเนาะ ถ้าผลมื้ออื่นโอเคทุกอย่างก็ กลับบ้านได้ปกติ แล้วหลังจากนั้น หามื้อเฮาก็ตรวจผลแล้วก็ส่งให้เขาพี่มาแบบ Test and Go กักโต1วันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็อาหารมื้อแรกก็เป็นก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวก็สิไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาบน้ำนอน พักผ่อนเพราะว่าหน้าดำหมดแล้วมาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย อัปเดตให้คนที่กำลังสิเดินทางมาที่หลังได้รู้กันเนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วเจอกันใหม่เด้อค่ะ บ๊ายบาย อันนี้คืออาหารโรงแรมของเฮาเนาะ มีข้าว มีฮอทดอกซาลาเปาให้อาหารเย็นด้วยนี่ อาหารเช้าก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว ว่ามันก๋วยเตี๋ยวดอกน้ำต้มซื่อๆแต่อาหารเย็นก็สิประมาณนี้เนาะเขาก็สิให้หลายอยู่ดอก แต่ว่าพี่ก็สั่งมาต่างหากเพราะว่าพี่กินอาหารอีสาน สั่งส้มตำมากิน อาหารเย็น ก็จะประมาณนี้
Honey, what you get? From who?
ตกใจ อันนี้ของที่พี่ปอสั่งมาให้ได้แล้วนะ ข้าวเหนียว4ถุง
Oh, sticky rice. Oh,
Sticky rice.
so happy.
เฮาอยู่โรงแรม คืนเดียวเขาอนุญาตเนาะอนุญาตให้สั่งมาได้ Test and Go
Test and go and a coffee.
อย่ากาแฟ
Dankjewel.
ส้มตำซุปหน่อไม้ แล้วก็ตำไทย อันนี้ลาบหมู แล้วก็อันนี้ไก่ย่าง ไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ สั่งผ่านฟู้ดแกร็บ หลานสาวสั่งมาให้นะจ๊ะเพราะว่าเขาให้จ่ายเป็น เงิน ที่ว่า เขาเรียกยังล่ะ เขา ออนไลน์เนาะ สั่งออนไลน์ สี่อย่าง ไก่ย่าง ลาบหมู ส้มตำซุปหน่อไม้ แล้วก็ ตำไทย กาแฟ ข้าวห้าห่อนะคะ ถ้าคืนเดียว โรงแรม NY City เนาะ Test and Go คืนเดียว สั่งได้ สั่งมากินได้ ถ้าโรงแรมอื่น ไม่อนุญาต โอเค ประมาณนี้ละจ้ะ
Say goodbye, huh?
อย่า <laughs> อาหารเย็นเรา มาโซยกันเฮา นะ โอเคมาโซยกันอย่า
Now eat. <clears throat> In Holland.
ฮัลโหล Lekker
Mm-hmm.
<laughs> ผู้จัดการทั้งมือทั้งเลียไม้เลียมือ นี่ละอาหารที่เฮาสั่งมา
Lekker spicy. Spicy.
ส้มตำซุปหน่อไม้เปิดแล้วแล้วเฮาก็ลงมือโซยกันเลย ให้หลานสาวสั่งให้แล้วเขาก็เอามาส่งหน้าโรงแรมเนาะสั่ง food Grab
I put out pepper, huh?
Yeah โรงแรมนี้เขาให้อยู่ดีอยู่ เพราะว่าพักคืนเดียวเขาสิให้แซ่บไหมส้มตำ
Zeker.
<laughs>